นะฮะ โอ้บาดมากเลย มารีวิวพ่นน้ำหมักนะฮะในถ้วยคือ2มีด ถ้วยที่ออกน้อยๆก็คว่ำไปแล้วช่วงเนี้ย มันดูดิแรงแล้วมกรา ต้นที่ออกน้อยๆแล้วก็คว่ำไว้แล้วนะครับ เอาไว้จัดเต็มปีหน้าครับดูสภาพต้นยางของอาจารย์ต้นไปด้วยนะสภาพแบบ เปลือกบางแล้วก็ทรุดโทรมด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้กรีดเลยดู ปวกเยอะนะหน้านี้ <coughs> ปวกเยอะจริงๆต้นใหญ่ก็ถือว่าออกเยอะนะครับกับถ้วย 1.5 ลิตร ต้นที่เราไม่ได้กรีดเราก็พ่นนะฮะเพราะว่า เราไม่ได้กรีดทุกต้นนะฮะสวนยางเรามันทรุดโทรมเหลือเกิน ต้นไหนที่ออกน้อยๆแล้วก็พักไว้แล้วก็ไม่ได้กรีดตั้งแต่ฝนนะครับ โอ้ต้นนี้สภาพด้วย ก็จะพักได้หลายต้นแล้วนะ นี่ฮะพ่นประมาณนี้แหละครับ FC พอดีมี FC request มา ก็เลยขอให้นสินพ่นให้ดูนะ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้แหละครับอย่าให้เกินนะครับ แต่ FC บางท่านก็ถ้าอยากได้ผลผลิตเยอะๆก็พ่นทุกอาทิตย์เนี่ย หน้าแล้งเนี่ยรับรองฮะกรีดผ่าแล้งไปเลย แต่ก็ไม่อยากแนะนำนะหน้าแล้งถ้าพักได้ก็พักนะ ถ้าพักไม่ได้ก็ ต้องใช้กระตังก็กรีดผ่าแล้งไปก็พ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นไป ตลอดลอดฝั่งไปก็ได้นะครับ ดูสภาพเลยครับอาจารย์ต้น ดูต้นนี้ เอาเบรกดู ความโหดร้ายของต้นยางก่อนนะดู สินก็พ่นประมาณนี้แหละครับ ดู เดี๋ยวจะเบรกดูต้นนี้นะเพราะว่ามันเป็นลายไทยเหลือเกิน พ่นประมาณนี้นะครับรวดเร็วฮะถังหนึ่งก็ได้100 กว่าต้นนะ พ่นประมาณนี้ อธิบายไม่ถูกให้ดูคลิปแล้วกันเนาะพ่นประมาณเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่แหละไวอยู่นะครับ แต่สำหรับยางหน้าตายก็อยากให้หายไวก็เซาะเปลือกออกนะฮะแล้วก็พ่นให้มันทั่วลำต้น 3-4 ครั้งนี่จะเริ่มมีน้ำยางซึมๆมาอยู่แล้วฮะยางหน้าตายอ่ะ มาดูต้นนี้กันดูสภาพเนี่ยฮะมันทรุดโทรม ขนาดไหนเดี๋ยวมันก็จะสร้างเนื้อไม้ออกมานะครับอย่างเงี้ย นี่เนื้อไม้นะครับข้างในแก่นไม้นะฮะแต่ถ้าพ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะมันจะสร้าง คลืบคลานเป็นแผนที่ออกมานะประเทศไทยนะ เดี๋ยวปีหน้าหน้าฝนถ้ากินอาหารเยอะๆมันก็จะติดนะฮะเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ <sighs> ยางสอยนะออกมายังไงก็ไม่รู้ได้น้ำยางมาได้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ มันก็เริ่มลดแล้วให้มันแดงแล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวก็จะปิดกลีบสักหน่อยนะครับ หล่นแล้ว นะฮะแดงกึกสืกกีกสีก ขอบคุณครับสวัสดีครับ